อัวมีเรื่องจะคุยกับฟาฮัด
แต่ฟาฮัดไม่อยากคุยกับมึง
ฟาฮัด ฟาฮัด
กูบอกเลยไงว่าฟาฮัดไม่อยากคุยกับมึงอะ กลับไป
ฟาฮัด
มึงพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ฟาฮัด
ให้อาซันมันเข้ามา
สินแสโกวิทถูกฆ่าตาย เป็นฝีมือฟาฮัดหรือเปล่า
หนึ่งชีวิต แลกหนึ่งชีวิตก็สมควรแล้วนี่
อัวถามว่าเป็นฝีมือฟาฮัดหรือเปล่า
ถ้ากูฆ่าใคร กูก็จะไม่ขี้ขลาดที่จะไม่ยอมรับ
แล้วตอนที่ฝังศพ ฟาฮัดใช้อดัมไปไหน
กูไม่จำเป็นต้องบอกมึง แล้วเราก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันอีก มึงปกป้องศัตรูของกูมาหลายครั้งแล้ว ถ้าจะผิดใจกัน ก็ไม่มีปัญหา
ไม่ใช่ฝีมือฟาฮัด
เรารู้ได้ยังไง
นั่นสิ จะเป็นใครไปได้อะอาป๊าไม่เคยมีศัตรูที่ไหน
อัวบอกได้แค่ เราไม่ควรหลงกลอะไรง่ายๆ ทุกอย่างมีเงื่อนงำ พวกฟาฮัดไม่ฆ่าใครด้วยวิธีการนี้
อัวไปสืบที่บ่อนมาแล้ว คนที่บ่อนบอกว่าพวกมันกำลังฉลอง เหมือนกับทำงานอะไรบางอย่างสำเร็จอะ
ตัวเฮียมา
ตัวเฮีย
ตัวเฮีย ค่อยๆ ตัวเฮียยังไม่หายดีเลยนะคะ
อาโกวิทอีเป็นเพื่อนอัว อัวไม่มาได้ยังไง อายก ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ลือต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง แทนอาโกวิทนะ
ค่ะตัวเฮีย
อามา ลือโตแล้ว มีอะไรลือช่วยพี่เขาด้วย
ค่ะตัวเฮีย
มาม่าหรือไปไหน
หมาม้าเสียใจมาก เลยล้มป่วยค่ะ
ถ้าพวกลือ มีอะไรให้อัวช่วย บอก อย่าเกรงใจนะ
ขอบคุณตัวเฮียมากนะคะ
อาสันอาสันติ บอกพวกเราทุกคน พรุ่งนี้ประชุมใหญ่
ครับ
ครับ
BUGABOO INTER